ตะลอนเที่ยว
ตะลุยกินอีกแล้ว
โอ้ยตะลุยกินอีกแล้วทำไมกินเก่งจังเลยเฮียหมี
อ่า
อืมตอน
ก็ดูหุ่นเนี่ยดูหุ่น
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านนายฮ้อปูดองสาขาอะไรคะ
บางบัวทอง
โอ้ยร้านนี้เป็นร้านประจำของเรา ร้านนี้คนคิดตังค์นะคะอยากจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อืมไวไวมาก
เราทำช้ากว่าเขาอีกนะคะ อืมแต่จุดเด่นของเขาก็ตรงนั้นก็ใช่จุดเด่น แต่จุดเด่นอย่างนึงก็คืออาหารของเขาค่ะ เมนูที่สั่ง นี่
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือ หมูแดง เขาเรียกอะไรนะ
หมูต้มไข่แดง
หมูแดง
หมูต้มไข่แดง
เราจำชื่อไม่ได้ค่ะ <laughs> แต่อร่อยมาก เป็นฝรั่ง
เอ๊ะไม่ใช่หมูนึ่งไข่แดง
เออเฮียหมีเก่งมาก เอาไปสามคะแนน้
เย
นี่อะไรเนี่ยจำเมนูไม่ได้
เออ
ชิมสิ เป็นเมนูที่เราต้องกินทุกครั้ง ถ้าไม่กินถือว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึง ไอ้เขียวๆนี่อะไรอ่ะ
เมนูต่อไปก็คือมะระ
มาละ
มะระ มะระมันมาละเนี่ยมะระ
มาละอ๋อมาละ
ชิมดิมะระผัดไข่ค่ะ
อ่ามาละมาละ
อืม อืม มีความ ขมนิดๆนะคะแต่ว่าอร่อยเขาติดหวานด้วยอืมอร่อยนะให้กินข้าวน่าจะอร่อยอืม
อืม
อันนี้คือ เปิดผ้าอบครับ จะพบผู้ผมเส้นอ่ะ
ไอ้ตี
ริง อืม
กุ้มอีกแล้วครับกุ้ม
กุ้ง กุ้งให้หมีทำไมจะให้กุ้งตลอดเลยเนี่ยมันคือกุ้งไม่ได้กุ้ง
อ่า
เออเดี๋ยวดูสิมีมีกุ้งกี่ตัวคะหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
ห้าตัวอืม
โอ้ my god กุ้งห้าตัวค่ะทุกคน กินแล้วจะปุ้มไหมเอาไม่ใช่ <laughs> ชิมดิ อ๋อ หอมน้ำมันงามากมากอ่ะ แซ่บ อันนี้เพิ่งมาเสิร์ฟอะไรเอ่ย อะไรแตกอะไรแตก
โป๊แตกเหรอ
โป๊แตกอืม น่ากินอ่ะขอชิมหน่อยสิ โป๊แตกร้านนี้นะคะเราจะได้กินข่า ค่อนข้างชัดนะ กลิ่นข่าชัดเลยแต่รสชาติจัดจ้านมากค่ะ อร่อยทุกเมนูแต่ว่าช่วงเนี้ย เจ้าของร้านเขาจะไม่มาแบบนี้แบบนี้ให้เราไงอืมเราอยากจะให้อยากอยากกินภาพอย่างนี้อย่างนี้ไปให้ทุกคนดูทุกคนจะงงคืออะไรวะนี่
คิดเลขคิดเลข
เขาคิดเลขเร็วมากเพื่อคำนวณ อย่างนี้เลยมาอีกเมนูหนึ่งแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เมนูนี้เป็นเมนูปลาปลาค่ะมีชื่อว่าอะไรคะยายหมี
ชื่อมันอ่ะปลาตาเดียวเจียนขิง
เหรอแล้ว
แต่เราไม่เห็นปลามันเลย
น่าจะติดตามอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวเราหาก่อนนะ
อ๋อเราลืมไปเราสั่งส่วนหาง
อ๋อ อ้าวเหรอเออทำไมเราถึงสั่งอย่างส่วนหาง
เราเราต้องบอกว่าปลาเตียนเดี๋ยว <laughs> ปลาตาเดียวหางขิงเอ๊ะไม่ใช่
<laughs> ปลา <laughs> ปลาหางเดียวเจียนขิงเออ
เออปลาหางเดียวเจียนขิง
ทุกคนนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนค่ะเจ้าเอกขอชิมน้ำนะ
ระวังก้างนะก้างยัง
ขอชิมน้ำ
นี่นะ
อืม
เอาให้อะไรมาด้วยเนี่ยเต้าเจี้ยวเหรอ
เต้าเจี้ยวนะเหมือนซีฟู้ดเต้าเจี้ยว
เป็นไงบ้าง
อืมอันนี้กินเข้ากันนะน่าจะอร่อยมากๆมันเป็นเมนูโปรดของเฮียหมีนะคะ
อืม
ร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยทุกคนอยากให้มาลองนะคะ อยู่ที่บางบัวทองนี่เองมีชื่อร้านว่านายฮ้อปูดองนะคะ มาวันธรรมดาอาจจะพอมีที่นั่ง แต่ถ้าเกิดมาวันวันหยุดเนี่ยต้องมีคิวนะคะ
มาเร็วหน่อย
อืมอย่าลืมนะคะ อย่าลืมตามจ้าเอ๋
กะเฮียหมี
มากินร้านนี้เยอะๆนะคะ รับรองว่าทุกคนจะต้องบอกว่า โอ๊ยนายฮ้ออยู่ไหนเนาะอะไรอย่างงี
อร่อยมากคร้ับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย